นี่ครับ อันนี้ลูกห่านนะครับ ได้ไข่ห่านมา2ฟองนะครับกะว่าจะขอซื้อกับพี่คนที่รู้จักนะครับแกโพสต์ ว่าจะเอามาต้มกินนะครับ ไม่รู้แก ได้ไข่ห่านมาจากไหนนะครับแกซื้อมาหรือยังไงไม่รู้นะครับ ก็เลยขอซื้อต่อเห็นแกโพสต์ลง Facebook นะครับขอซื้อต่อมา ฟักนะครับอยากลองฟักดูนะครับ ก็ปรากฏว่า คลอดออกมาแล้ว1ตัวครับ เหลืออีก1นะครับ ยังต้องรอลุ้นอยู่นะครับ น่าจะมีตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเขย่าดูแล้ว ไม่มีเสียงกรอกกรอกกรอกนี่เจ้าห่านน้อย สวัสดีจ้า น่ารักมากครับรู้สึกจะหิวแล้วเพราะว่า ออกจากเปลือกไข่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่เย็นวานนี้นะครับ แล้วก็รอจนดึกนะครับเขาก็ออกไม่ได้เพราะว่าเปลือกมันแข็งนะครับเปลือกแข็งมากนะครับ เติมน้ำ น้อยไปหน่อยนะครับ ทีนี้ก็เลย มา แคะออกให้นะครับนี่ ต้องแกะออกช่วยเขานะครับแล้วก็อยู่ในเครื่องฟัก ไว้ ทั้งวันวันนี้นะครับ หิวจัดแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาพาน้องไปกิน อาหารนะครับ จะห่านน้อยห่านน้อย นี่ครับ ห่านน้อยเจ้าห่านน้อย นะครับ ไข่ ฟองใหญ่มากนะครับ ไข่ห่านนะครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เห็นครั้งแรกตกใจเลยนะครับ จิ๊บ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 เดี๋ยวไปกินอาหารกันลูกไป
เอามาแต่สิได้ล่ะ
จิ๊บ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 
เป็ดมันบ่แม่นห่าน
จิ๊บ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 ห่าน
ห่านนี่สิคอนสั่นแท้
ยายอันนี้
มาขี่เส้น
มันก็ลูกมันเนาะ
มึงเอามาแต่นั้นผู้ใด
มานำไปไล่
ตัวเดียวนั่นแหละ ก็มัน
ได้มา 2หน่วยหอกกระฟักหน่วยหนึ่ง
อ๋อแม่นวะ
อีกหน่วยหนึ่งรอรุ่นมันสิฟักบ่ จิ๊บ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 หิวละหิวละไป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 
หาเอามาเลี้ยงให้กูเกลือเมื่อย
ดูดิ มาดูดิพี่กิฟจะ เห็นหนูแล้วพี่กิฟจะรู้สึกยังไงอ่ะ
ทำไมมันโยกหัวแบบนั้นน่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่กิฟ หนูคือห่านน้อย
ปลั๊กอยู่ไหนปลั๊กอยู่ในเครื่องเหรอ
ไปลูกไป ใช่
ยืนด้วย ไม่ใช่มันเรียกหาปลาเหรอนี่ มันเรียกหาปลาหรือเปล่า
หนูเคยเห็นไข่มันหรือยัง อ่ะลูกมา อ่ะ น้องอะไร โอ้ตายลูก น้องยำปี้น้องยำปี้ ยำปี้กินลูก กินปะ กินปะลองกินเบิ้งเอาลองกินเบิ้ง อาหารเม็ดเล็กๆ นี่ หิวอยู่นะครับแต่ยังไม่รู้จักอาหาร พยายามหา อะไร กินอยู่นะครับ ลองกินเบิ้งลูกลองกินเบิ้ง กินเบิ้งกินเบิ้ง ก็เดี๋ยวจะ เอาไฟมาเปิดให้นะครับ สร้างความอบอุ่นนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันหนาวนะครับ ก็เกือบ2 เดือนเลยนะครับฟัก นะครับ ใช้เวลานานค่อนข้างนานนะครับ หรือว่าถึง2 เดือนหรือเปล่าก็ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ จำวันที่แกเอามาให้ไม่ได้นะครับ ตอนแรกแกจะต้มกินแล้วนะครับเลยขอซื้อต่อ ทีนี้แกเอามาให้นะครับ แกไม่เอาตังค์ ให้ลองฟักดู นะครับ เพราะว่า ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นไข่มีเชื้อหรือเปล่านะครับแต่ธรรมดาแล้ว พวกเป็ดพวกห่านก็ ห่านอย่างเงี้ยไม่ใช่พันธุ์ไข่อยู่แล้วนะครับมันก็ ไข่ส่วนใหญ่ก็จะมีเชื้อนะครับ แต่ว่าใช้เวลานานกว่าไข่ไก่ นานมากนะครับแล้วก็ลืมเขียนวันที่ฟักด้วยนะครับ ก็เลยจำระยะเวลาการฟักไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเกือบ2 เดือนแล้วครับ ตอนแรกก็คือ จนแฟนบอกให้ เอาออกได้แล้วนะครับเพราะว่า เหมือนมันนานนะครับแต่ผมก็ยัง รอไว้อยู่นะครับ รอคิดว่า หมดเดือนมกราเนี่ยถึงจะเอาออกนะครับ ก็เขาก็ฟักพอดี นะครับ เกือบหนูไม่รอดแล้วเนาะ น้องยำปี้ น้องยำปี้เกือบหนูไม่รอดแล้ว เกือบอีแม่เอาหนูไปต้มอ่ะ <laughs> อีแม่บอกเอาหนูไปต้มได้แล้ว หนูคลอดช้าเกิน <laughs> นั่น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 โอ้ ออกอาการของความเป็นห่านออกมาแล้วครับ <laughs> แหบ บ้านผมเอื้อนแหบนะพี่น้องมันแหบแล้วอะ ปากมันแหบแล้ว ตอนเป็นเด็กผมกลัวนะครับกลัวห่านนะครับ เขาจะไล่แหบไล่จิกนะครับ จะจิกจิกมันก็ไม่จิกเหมือนไก่อะมันปากมันงับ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  ไล่ตีกับหมานะครับห่านเนี่ย ไม่กลัวหมาด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลุ้นอีกฟองหนึ่งนะครับว่า เขาจะมีพี่น้องคลอดมาด้วยกันไหม นะครับ รอลุ้นอีก สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ